กราบสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนมาฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้องเด้อเสียงแม่น้อยก็อยากแหบๆหน่อยหนึ่งอากาศมันมันหนาวนะพี่น้องเมื่อคืนนี่ข้อยก็อาบน้ำรอบดึกข้อยก็เลยเจ็บคอเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดเฮือนเลยนางทองเพิ่นก็พี่มายืนทางนี่ทองมันจังแจ้งทอง พ่อเสี่ยวก็ยังอยู่คือเก่าเด้อเพิ่งหักไปก่อน พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยวโอ้ เข้าครัวเองเนาะมื้อนี้เนาะ ลุยเองแม่นบ่ ครัวเป็ดครัวไก่พี่น้องเอ้ย
จับปลาขาง
ลาบไก่ สิลาบบ่นี่หรือสิเฮ็ดหยังนี่
ลาบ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 
ลาบไก่ทุกคน
ก้อยก้อยบ้านเฮาเอิ้นว่าก้อยไก่
เฮ็ดก้อยไก่ได้จ้าทุกคนเด้อ ล้างหม้อเรียบร้อย โอ้ล้างผักล้างหมี่ไว้แล้วแหละ เพิ่นก็ล้างผักล้างหมี่ไว้เรียบร้อยแม่น้อยก็หากันมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย นางมนต์เพิ่น พาไปกินนั่น ร้านอาหารมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงร้านอาหารเบิ่งนางทองเพิ่นขายของอ้าวทองสบายดีลุงป้า
สบายดีจ้าปะลุง
อืมได้ เพิ่นเป็นแม่ค้าได้เพิ่นนี่ไดในใส่ธงสีขาวนั่น
อยู่ใน
พายไว้ <laughs> ขายยังแน่ลูกมื้อนี้โอ้เก่งเว้ย
เวลา
ขายของให้แม่น้อยเพิ่นว่า อันนี้นั่นเงินเอาไว้ ให้ทอน
ทอนยังบ่ได้ทอนเลย
เหลือคือเก่าเนาะโอเคเบิ่งดูหั่น
เหลือสี่สิบคือ
ขายได้จักสิบ ฮอดบ่ห้าสิบพันกีบนั่น <laughs> ฮอดบ่ห้าสิบพันนั่นเบิ่งเด้อทอง เอาใส่เอ้ยนัดไปใส่ซะอยู่เทิงบ่ลูกอืม
สี่
อืมเอา
สี่ห้าพัน
นับดูเอา สิบสิ
สิบแล้วก็สามสิบ
อืม สามสิบอืมนับอีก
สี่สิบ
ฮู้อยู่บ่นะ เอาได้จักสิบนะเอานับดู เอาสามสิบแล้ว
สามสิบแล้ว
มาใส่นี้ไม่ห้าพัน สองใบสี่สิบเออ ห้าสิบ
ห้าสิบ
อืม
มาจากพอดี
หกสิบปลายเนาะ หกสิบปลายพันเลยนี่เด้
นี่ค่ะเป็นเงิน
เงินทอนเบิ่งดูพึ่งเบิ่งดูเงินทอนนับเบิ่งดูเงินทอนเฮานะ เงินทอนเด้ออันนี้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ มื้อนี้ข่อยนั่นบ่อยู่เฮือนหมดมื้อข่อย ป้าให้นางทองเพิ่น
สี่
เผาห้านขายเครื่องฮะเพิ่นขายได้เงิน เท่าใดร้อยบาทพี่น้อง ขายได้น้อยแต่น้อยทองเนาะได้เงินร้อยบาทได้จ้าทุกคนเด้อ อืมสาว สามสิบสี่สิบข่อยเอาไว้ให้ทอนเนาะโอเค
คือเก่า
เอาเอาแหลบเข้ากันบัดนี้ อืมได้เรื่องอยู่เด้ซะเนาะ ได้เรื่องอยู่ แต่มันยังกันนี่ฮะ
ค่ะพี่
เออเออกะฮัดเขียนไว้จังซี่เลย นี่บ่ค่าเบี้ยนี่บ่
สองแก้ว
มีแขกมานั่งกินเบียร์มันเขียนไว้ ถึงกันต่อเนาะค่ะทุกคนเนาะ น้องทองก็เป็นลูกมือให้อันแม่ลาเด้อพี่น้องเด้อแม่เสี่ยวเพิ่นมาแต่ปากซัน เพิ่นมาแต่ปากซันเอาให้เสียดหยังก่อนเนี่ยโอ้
ซอยนั้น
แล้วนอนไว้ก่อนบ่นี่ล่ะ อันนี้สูตรให้ปากซันเฮ็ดบ่นี่
หาอันนั้นนะอันนั้นสุกก่อน
เออถ้าลวกเอาไว้เพิ่นบ่หรือว่าคั่ว และนี่ได้จะทองซอยหยังลูก
ซอยหนัง
หนังมัน
หนังลวกเลย
อืมน้องทองก็ เป็นงานอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาสอนให้เพิ่นว่ามาเป็นลูกมือเพิ่นเด้อเฮ็ดเป็นหยังบ่เป็นกะยาก็ซอยกันซอยเนาะเนาะแม่ล่ะเนาะ แม่เสี่ยวข่อยก็ดุได้พี่น้องให้มากับเพิ่นเข้าครัวแทนข่อยเบิ่งกว่านี่ ล้างผักล้างมีครัวเป็ดครัวไก่ซะเพิ่นซอยกันเฮ็ด กับข้าวกินกับข้าวแลงกันพี่น้อง อันนี้ก็หม้อต้มเด้มันสิสุกแล้วบ่แม่นบ่นี่ล่ะ เลือดมันก็ใส่ลาบแล้วว่าเลือดมันซอยแล้วว่า
บ่เลือดมันอ่าน
เออซอยใส่ลาบแล้วมันจังแซ่บทองเสื้อแม่นี่ลูกเออ มันรู้จักงานให้มันเป็นงานมันทอง เฮือนมาซานแล้วก็เฮ็ดซอยเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอย่างหนึ่งเจ้าก็เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งมีหยังให้ซอยบ่ว่าซิเข้าใจบ่ลูกบ่แม่นสิไปนั่งอยู่ได้ลูกเอ้ย เนาะเนาะแม่ล่ะเนาะ เฮาก็สอนให้รู้จักความมาแหล้วเนาะเด็กน้อยกำลังใหญ่ แม่น เพิ่นสิเด็ดผักใส่ลาบแม่ล่ะกะพี่น้อง หันหน้ามาใส่กล้องนี่ก็ว่าแม่เสี่ยวกะ <laughs> แม่เสี่ยวเฮางามได้พี่น้องเอ้ยบางนั้นเพิ่นแฮ่งหุ่นดีแฮ่งงามเนาะ
เก้าแต่เช้า โดย
เดี๋ยวนี้เพิ่นโซเพิ่นบ่อยากสบายปานใดเนาะแม่ล่ะเนาะสุขภาพบ่อยากแข็งแรงแม่เสี่ยวกะ
ลองหน่อยลองเบิ่งดูอันนั้น
ภาพปันได้
ต้มน้ำหรือว่าใส่อันนั้นเครื่องปรุงแล้ว
ใส่เครื่องปรุงแล้วบ่
ตัวนั้นนะบ่
นี่เนี่ยหม้อต้มเจ้าฮะ
ยังเดี๋ยวพ่อใช่
เออเบิ่งข่อยใส่เองซะเบิ่งข่อยสิใส่เครื่องปรุงให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ซีเบิ่งในน้ำ
เอ้ยเอาลงหม้อ หัดลงทองก่อน อืมคะนอใส่หนึ่งก้อนอืม ผงนัวอย่าขาดเด็ดขาด
ก้อยไก่บ้านข่อยนี่
นี่ พ่อครัวเป็นพ่อเสี่ยวเป็นพ่อครัวเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วมาทิ้งซอยแล้ว
เอาขัวบ่พอทิ้ง
ขัวขัวขัวสนับปลาแดกบ้านข่อยขัวสนับปลาแดก
อืมใส่ผงนัวพอบ่หรือว่า
เออใส่ผงนัวเรียบร้อย
โอเค เน็ตสูตรไทยใต้บ่นี่หรือสูตรไทยเหนือ
สูตรปักเซ่ล่ะนี่
สูตรปากเซ่เด้อพี่น้อง <laughs> สูตรไทยใต้เนาะ ตาเพิ่นมาจัดแจงน้ำสดย่างหอกจานห้องเรียบร้อย อืมข้าวสองกระติบ
ปลาลูก
อ่าสบายดีเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
มาพี่น้องมา แม่เสี่ยวพอเสี่ยวเพิ่นมายาม
ลาบไก่เจียวทิ้ง
ลาบไก่เออสู่เพิ่นกินเพิ่นก็เข้าครัวเองได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นลาบให้กินอย่างนี้
มาซิมฝีมือเพิ่นก่อนดีกว่า
เพิ่นลาบให้กินอย่างนี้
อืม
เอาเลยเลยเจียว
ลาบให้กินพ่อมาแล้วเนาะ
นะ
เอาผักซี่แล้วมันก็
ข้าวเอามาอีก
ลวกเขาทางนั้นเนาะอันนั้น
คักเลยนะ
เออ
มันอันบ่ได้แล้ว
กินกับลาบ
ป้าไปให้เพิ่น อืมทางพอทิ้งเนี่ยจ้ะ
เอาเพชรดิบเพชรดิบเด้อกับลาบเด้อ
เดี๋ยว
แซ่บแซ่บ โอ้เดี๋ยวมายามเมื่อเชียว กินข้าวแซ่บ
โอ้
ลองนะลูกอ่ะ
คักเว้ย
เอาละ อันนี้เข่า
ต้องผมอยากเห็นกินแซ่บเลย
เออ แม่นโลกไปแล้วบ่
มันยามมาจังหรอ
เออ
มันยามไม่หรอก
เด็กยากเนาะไอ้เฒ่าคนในวันนี้
อืม เอาเลยไก่
เฒ่ามันเฒ่าจริง
ตอดบ่มันไอ้คนจะเอา
มะเขือเฮาบ่มีบ่
ต้ม
ไปส่ง
ตามเสียงเผาพอดีเออ
ครับพักเป็นพักธรรมศาสตร์เด้อพัก
พอดีบ่เค็ม
พอดีบอกเข้มเลยเพิ่นว่า
ธรรมศาสตร์เด้อ นี่แต่พักซี่ได้ปลูกนี่ไปเก็บมานี่ไปเก็บหลังบ้านมานี่
แซ่บเนาะล่ะเนาะ
เก็บหัวหน้าเนาะ
นี่ เก็บหัวหน้านี่ นี่ผักสะเม็ก ผักติ้ว เก็บหัวหน้าเด้อ
ผักซี่นะข่อยอยาก
เออผักซี่มันว่า
ยืนเอาแล้วอยู่แล้วข้างถึงบ่พักน่ะ
มันว่า
เออ
เอาว่าถึงบ่ แม่นั่นนะกระโดด
เออเฮ้ยเรือลายอยู่อันน่ะเดี๋ยวข่อยไปนั่งบนเก็บจานเนาะ
เอากับแบงที่ไหน
<laughs> อืมเอาเอา
แบงแบงไปเลยแบงไปเลย
ขายเรา
แบ่งลูกหลานกินลูกหลานเขามียังก็แบ่งกันกิน
แม่นแม่น แบงหลายคนละว่าเลย
อืมธรรมศาสตร์เลยนี่นะไปเก็บเองเลยมันนี่ ผักสะเม็กนะ
เนี่ยจะเป็นเอง
นั่งไปแตก โอ้กูแตกผู้ดังเลยดูว่าแตกเออ เกลี โหลดเขาโทรศัพท์ปิดเครื่องปั๊บปิดโทรศัพท์ปั๊บโหลด
อืม
แล้วเริ่มเผากันอยู่
<laughs>
พวกนั้นนะ
อืม บอกกันกูได้แล้วน้ำ ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วย
มันสมอพอเบิดบ่เนาะ
อืม
เห็นแวบๆอยู่
แล้วมันคือมอดจังแล้วสวัสดีว่าเจ้าทิมเนาะ
มามาเที่ยว
เบื้องคนที่ภาพเขาก็ของ
กินกับลาบแซ่บ
เดี๋ยวดูเขา
ไปกินมาเลยมาเที่ยว
เนาะนี่ก็เจ้า
โอ้ครับไอ้ อื่น จะไปซื้อใบขิง
ทิ้งอ่อนเนาะ
ใบขิง
เจียว
ครับ ปนกบแห้งปนกบ
อืมไปกินมื้ออื่นนะ
จำปนจำแก้วปด
บ่ทันได้ไปเบิ่งได้กบเลี้ยง
จำแก้วกบ
หลายหลายนะ
ป้าคอย
มาเป็นเยอะๆ
คอยเลี้ยงสะอาดได้ไหมเจ้า คอยเลี้ยงคอยเลี้ยงกินเองเนี่ยตั้งคนลุกไปแล้วก็ทายนะบ่ได้
มื้ออื่นน่ะบ่ต้องซื้อของกินเด้อ
มื้ออื่นก็ค่อยสิไปเบิ่งกับมื้ออื่น
กินอาหารอยู่ในบ้านเด้อ
จำแก้วกบมือ
อืมแม่น
คอยทายน้ำจุมือ
บ่ต้องซื้อของกินมื้ออื่นน่ะ
คอยเลี้ยงกินเองนะมึง
มึงบอกมึงบอกข่าวเรื่องมึงนอนเด้อเลย
อืมจ่ายกระโมง
บอกว่า
แล้วก็ไปซื้อซื้อข้าวให้มื้ออื่น
ตายแล้ว ไปซื้อเขาเราไปซื้อใบขิงแก้วผมมาตำ
บ่
ซื้อมา
กิน
มีข้าวแล้วซื้อมาแล้ว
แล้วซื้อมาแล้วเอาซื้อมาแล้ว
เขาซื้อมาแล้ว
อืมซื้อมาตัวนี้ก็ซื้อเข้า
เราจะโอนเงินให้เจ้า
ซื้อซื้อเออ
มาแล้วตัวนี้
อยู่หลายเหมือนเดี๋ยวเรา
โอ้ย เออซื้อ
มะเขือบ่มีเนาะ
อืม
อืม มะเขือ
อ๋อมีลูกสาวเขามากินข้าวหน้ามืดสองคนตอนหนาตอนจ้าเพราะเขาอันนี้ใจเลยไปทิ้งพี่จะแห้งอ่ะ
ยังลูกสาวจอดอยู่
อืม
มันเขาเขาหาบ่
เออห่างแม่ได้เนาะเราเนาะ
อืม
ได้
อืม
เดี๋ยวมือ
เอาหน้าคนเจอคนนั้นน่ะ
โอกาสเนาะ
พอเก่งไม่เก่ง
อืมตลาด
เอ้ยนั่นนะ
บ่ย่านคนเนี่ย
หมูย่านคนใด เรา
ลูกพ่อเลย
หมูกาบา
คือต้นหอมเนาะ เออคือต้นหอม
ลูกพ่อพยานพ้นลูกพ่อนะ
แซ่บบ่ทอง
หาเครื่องงอนอยู่ตรงนี้นะ
เงียบกริบเนาะเสียงเพลงบัดนี้
อืม โรงเรียนยังอย่างเขาอยู่
ย่านเนาะ เราเล่นหมู่เดียวกันเนาะ มันไม่ยากเนาะ
โรงเรียนเด็กน้อยผู้ชายกับเจ้ากวนมัน
เออ
เขาว่าเขามักมันหั้นนะเขาเลยกวนมันนะ
เออเขาโยกเป็น
เขาหยอก
อืม เอาเลยว่ากัน พวกหมู่เขาแล้วเซลด้วยกันว่าเขามักกันเขามักเพื่อนเขาชอบคนจีนแท้นะ
เออ
เห็นหน้าพ่อมันน่ะพ่อเลยว่ะ
จีเขาแล้วมัก
ว่า
จะถามว่าเห็นเห็นหน้าพ่อมันน่ะพ่อ
อืม
อืม
โอ้ยใหญ่พอไปหับ เขาหนากูก็ปบเหรอ
เออ เด็กน้อยอะไร
อ่าบ่หับแผลเหรอ อืม นิดหน่อยละจริงๆเวลาผมอยากให้พอไปหับไปส่ง
กวนตั้งแต่อยู่ห้องปหนึ่งปสองขึ้นมานำกันขึ้นมาฮอดปห้ายังกวนอยู่
ก็ไปเขาหยาดมันละ
เขาหยอกกันเนาะ
อืม
อ่าบ่หับแผลก็ได้ก่อนนะ
เขาแกล้งเห็นบ่
เดือนหน้าก็ได้ย้ายห้องแล้วเดือนหน้า
อืมน้องนัดนะ ทำจี้จี้ในป้าเป็นผู้ชายกวนคน เรียกบาปเขาแตก
แล้วแต่มันเช้ามาหรือยังไว้ว่าบ่ หาซื้อ สมป้าตู้เก็ดยังไงมาถอดอยู่ที่วัด
สมปลาทอด
เอามาถอดที่ห้องเนี้ย
หน้าก่อนมือกับฝนตก
สมปลาเก็ด
คนโทษเอามาอื่นเนี่ย
ปลาเก็ต
บอกบอกว่าว่าเป็นเจ้านะ
ยังจะได้ลูกเลย
ปลาหนังหรือปลาเก็ต
ปะนังไงเออปลาเก็ตนะเจ้า สมปลาปลาเก็ต
สมปลาไหน
อืมปลาเก็ต
ปลาหนังมาทอดจ้ะ
อืมปลาเก็ตปลาเก็ตไปอื่นหู ฟาร์มเผาลงนะ
มันบ่มี มันปลาดังไงแหละปลาปลาสบอกสวาย
อืม ปลาใต้เขาเนี่ยปลาในเขาเห็นอ่ะปลาใต้นะ ปลาในปลาหมกบ้าน
ปลานางระยานที่จะปลาสบายเลย
น้ำดื่มมาไปแพ็คอันเอาแพ็คแช่เย็นมาบ้าง
ดูแพ็คเลย
เอาตัวเป็นแพ็คแช่เย็นอยู่แล้ว
อืม
แซ่บแล้วเราเอาบะเค็มเนาะบะเค็มมากินกับ
อืม
กินพอดี
ข้าวเลย
พอดี
อืม นี่มือขนาดได้พอถึงเนาะ เฮ็ดเรื่องมาอื่นเนาะ
อืม มันอยู่จำเจ้ากบ
อืมเก็บพกให้กินเนี่ยเมื่อ
จะมาขับเปียกเหรอ
อืมจำไม่ได้นะ
มะขามส้มๆนะมะขามเปียก
บอกกูกินเหรอ บอกกูกินก่อน
เออ
บอกกูกินแหละ
นี่อยู่ที่กินเอา
ไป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 
ใบพริก อืมใบใบทั้งถ้วยกันต่างหาก บอกกูกินกับใบบัวบัวบัวใหญ่บัวแดง ตำใส่กันเลย แต่ไม่ใช่ปลาคาร์ฟก็รสชาติ
แล้ว
ต้มต้มต้มตำตำแจ่วกบจะไปกินนะผมก็จะตำแจ่วผักกระเดาไว้
นัด อืมเนี่ย
เพราะว่ามันทันมูลครับบัดนี้ได้ช่องพา
อืม มีคนจะมาขาเด้อสวัสดี
อืม
คนท้องเราบ่อยู่เนาะ
อืม
เราอยู่พุ่นบ่
อืมรู้
อืมบ่ห้องเรามากินลาบไก่นำ
อืม โอ้ยเอา
อยากรู้จักแล้ว
ไปไปคนเนี่ย
เราก็เป็นแม่ครัวด้วยหันเนาะ
อืมเขาไม่คั่ว
มากับเบิด
ให้กินเขา
บ่ได้เฮาให้กินอยู่เฮาให้คนท้องกิน
มาแล้วมา มาแล้วก็เบิดดีแล้วเราคนเราเป็นคนมัก
คนมาให้กิน
อืม
อืม
มันก็ลงกินเรียกไป
นี่เอาไป
นิสัยดีเลยเราก็
อ่า อืม
ก็มาให้กินแล้ว
เมื่อให้กินป้าวันนี้เขา ให้มันอยู่นะอืมเขาเองป้าเขาเอง
แม่ลาก็ดุเฮ็ดกินเนาะแม่ลาก็เนาะ
มาเลย
เดี๋ยวเขาเริ่มเปิดค่อยๆ
นอกจากบ่สำบาย
เอ้า คือสิได้เวลาแล้วเนาะบัดนี้
บ่ได้ละมันดี
เอา ลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องทุกคนเด้อ
อ๋อยาวพี่น้อง
พ้อกันคลิปใหม่จ้า
อืม อืม